ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน ทั้งพ่อแม่ และปวงญาติ สุนจารและราชา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พรหมาและอินทราชทั้งตัวเทพและโลกบาล ยมราชมนุษย์มิตร ผู้เป็นกลางผู้จองพราน ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกท่วนหน้า อย่าทุกทน บุญของที่ข้าทำ จงช่วยอำนวยสุภผล ให้สุขสามอย่างล้นให้ลุถึงนิพพานพลัน ด้วยบุญนี้ที่เราทำและอุทิศให้ปวงสัตว์ เราพลันได้ซึ่งการตัด ตัวตัณหา อุปาทาน สิ่งชั่วในดวงใจ กว่าเราจะ ถึงนิพพาน มาลายสิ้นจากสันดานทุกทุกภพที่เราเกิดมีจิตตรงและสติ ทั้งปัญญา อันประเสริฐ พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พระพุทธผู้บวรนาถพระธรรมที่พึ่งอุดม พระปัจเจกพุทธสงฆ์จบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง ด้วยอานุภาพนั้นขอหมู่มารอย่าได้จ้อง ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้องอย่าเปิดโอกาสแก่หมู่มารทั้งหลายเถิด จบการทำวัตรเย็นไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อไป